นะครับตอนนี้รถคันที่สาม กำลังเทนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบกว่ากว่าคิว ตอนนี้ได้มาหนึ่งฝั่งแล้วนะครับ อีกประมาณ ไม่เยอะนะครับประมาณอีกประมาณรถหนึ่งหรือรถกว่าๆก็เสร็จตอนนี้ กำลัง กำลังคดกำลังจกกำลังงงใช่ไหมช่างบอล
ทำความสะอาดให้ครับ
เออโฟร์แมนทำเองนะครับโฟร์แมนทำเอง เนี่ยเราก็ปั่นขัดหน้า เราก็ปั่นขัดหน้า เพื่อไม่ให้มีรอยร้าว เพื่อไม่ให้มีรอยร้าวอะไร ต่างๆนะครับ เราทำตามจรรยาบรรณของผู้รับเหมาอยู่แล้ว ไม่ลักไก่ ไม่ลักไก่นะครับ ทำ ทำถูกต้องถูกที่คลองคลองทำ นะครับ ตอนนี้ คันที่สี่กำลังจะตามมานะครับรถคันที่สี่ คันที่สามกำลังจะหมด คันที่สี่กำลังจะตามมา ปูนเข้มเต็มคิวคู่สกุลขนส่งนะครับคู่สกุลคอนกรีต ตอนนี้กำลังขัดหน้าปั่นหน้านะครับ กำลังปั่นหน้าขัดหน้า กำลังปั่นหน้าขัดหน้าแต่งหน้า งานนะครับ ใช้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่คิวนะครับใช้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่คิว เสร็จพอดีกับ ห้าโมงสามสิบนาที ครับผมตอนนี้กำลังแต่งหน้า ก็ถ้าเวลาเสร็จจริงๆว่าแต่งอะไรก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝาก หจก.แซ่จอมก่อสร้างด้วยนะครับ งานวัดต่างๆงานบวชงานศิลป์ งานเมมซุ้มประตูหอระฆังท่านพญานาค ทำศาลาการประเรียน ทุกอย่างรับงานบ้าน บ้านสไตล์ต่างๆงานโครงการ งานถนนวางท่อ เทกำแพงกั้นดินเทเบเออร์ปูทางเท้า เท เทลานเทลานคอนกรีต ทุกอย่างรับหมดนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดแซ่จอมตัวสร้างด้วยนะครับสวัสดีครับ